จากถ้ำพญานาคมาก็จะ มีบันไดขึ้นชั้น7โอเค ชั้น7หลวงพี่บอกว่าเป็นป่าทึบเฉยๆนะ ไม่มีสำนักสงฆ์ใดๆก็ระวังหน่อย โอ้ทึบจริง ทึบจริงทึบจัง จะลองหาวิว ถ่ายรูปพระอาทิตย์ตก ก็ชั้น7ก็ป่าทึบจริงครับ ขึ้นมาก็จะมีทางแยกอีก2ทาง ตอนนี้ผมเดินมาทาง ขวามือ ก็ไม่รู้จะเห็นวิวอะไร ผมไม่แน่ใจนะทางมันมีหลายแยกเหลือเกิน แต่ก็ดูๆแล้วน่าจะมาบรรจบกันที่ตรงนี้จุดเดียว จุดชมพระอาทิตย์ตก ตรงนี้โล่งครับโล่ง เห็นวัดด้วย ที่ผมยืนนี่ก็จะเป็นจุดสูงสุดของภูทอกแล้วนะครับชั้นที่7ข้างล่างนี่คือชั้นที่6นะ เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกนะ
เออนี่รูปนี้สวยสวย
อันนี้ก็อีก5 นาที6โมงแล้วพระอาทิตย์ก็กำลังตกแล้ว
เอา เห็นไหมเน็ตหมดพอดี ปิดเครื่องเลยละนะของตัวเองแบตมันเหลืออยู่5ก็เลย เอาไว้เกิดฉุกเฉิน แล้ว เดี๋ยวจะเป็น1-2แล้ว หนึ่งระวังนะตรงนั้นเป็นหญ้า ครบ ครบ พี่หนึ่งคนนั่งมา แสงสุดท้าย ที่ปลายภูทอก
ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็ได้ลับไปแล้ว